อินทผลัม โอ้
อันนี้ของใหม่
อินทผลัมของใหม่ ลึก
ฉันยังไม่หมดเลย ฉันซื้อค่ะ
one kilo twenty dirham
มันสด
นี่คือมะเดื่อคือผลไม้ของบ้านเขานะคะ มาจากโอมานค่ะส่วนมาก กิโลละยี่สิบ กิโลละสองร้อยค่ะ and this one นี่คืออินทผลัมสดๆล้วนๆ this mix เนี่ยผสมกันถาดละสองร้อยนะคะ อันนี้ก็ผสมหลายอย่างนะคะผักแต่ละพันธุ์
เป็นปลาตอง
ปลา ปลาอะไรอ่ะ ปลาแห้งบ้านเราเนี่ยนะ โอ้โหเหมือนปลาแห้งบ้านเราอ่ะ แต่จะกินยังไงอ่ะ มันจะเค็มหรือเปล่าอ่ะ เค็มมากใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อ
กระเทียมบ้านเขาก็มีนะเนี่ย สดๆนะเนี่ย กระเทียมอ่ะ อันใหญ่ด้วยเขาปลูก กุ้งแห้งก็มี ไม่ได้เอาตังค์สดมา บ้านเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ สลามอะลัยกุมบอส โอ้ ผลไม้บ้านเขาเยอะนะคะ เนี่ยที่นี่ เมลอน ปาปายา อันนั้นคือบักติก แตงโม ของอาหารทะเลแห้งก็มีแต่มันไม่ค่อยเหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเราเขาจะ อ่า ทำหวานทำสำเร็จรูปอ่ะ
แต่เขาไม่แบ่งขายอ่ะ
น้ำผึ้งค่ะทุกคน น้ำผึ้ง น้ำ น้ำมิ้นบ้านเราเนาะ ไม่ใช่น้ำผึ้งเนาะ มิ้นเนาะ
อืม ไม่แบ่ง ขายยกกอง
เอ๊ะ ของป่าบ้านเขาก็เยอะอยู่นะคะ
ร้
อยาก อยากรู้ลูกอะไรเนี่ย
ไอวอนเดี๋ยวนี่แหละกูอยากลองกินเลยอัมโบ
รสชาติเป็นยังไงเจ๊ อ้า เปรี้ยวดิ เออ ไอความอยากลอง
ลอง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 ข้างนี้ลองข้างนี้
อ่า ลูกอันนี้กินไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ ติดลิ้นติดฟัน อุ้ย this no this is
These are the sweet potato.
potato yeah
Ah, sweet potato. هذا لومي. Banana, small banana.
okay
Oman, made in Oman.
all the from
All from
Duman Oman Oman
Oman, Oman. Papaya Oman.
Papaya Om Oman also
هذا sapota, Omani.
oh โอโอมานเขามีแผ่น ผืนเอ่อมีดินที่สามารถเพาะปลูกได้นะคะ
Buy Omani good product.
เยอะเลยเลย
Really, really.
Me never go ดูมานโอมาน เริ่มพูดเริ่มสับสนแล้วนะคะ ภาษาไปไม่เป็นแล้วค่ะ มันหลาย อย่างเกินค่ะ
Oh, you are a uh, YouTuber?
I'm
Eh, subscribe.
yeah
Your name?
my name one one minute.